สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม พร้อมกับกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าวนะคะ เปิดคำทำนายล่าสุดของ Abighya Anand เด็กชายชาวอินเดีย เผย โลกจะดีขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องราวความเชื่อ ศาสตร์การพยากรณ์ เชื่อว่าทุกประเทศต่างก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเรื่องราวต่อไปนี้ ใครๆก็อยากให้หมดไปจากโลก นั่นก็คือโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กที่ใช้ชื่อว่า วิชาสุราพัฒน์ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความและรูปภาพของนักพยากรณ์ชาวอินเดีย วัย สิบสี่ ปี ที่ได้พยากรณ์เอาไว้เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส ซึ่งก่อนหน้านี้คนนี้เคยพยากรณ์เรื่องราวราคาทองและเงินของอินเดียได้อย่างแม่นยำ โดยโพสต์ของเขาได้ระบุข้อความไว้ว่า เด็กอินเดียที่ทำนายดวงดาวได้แม่นยำมาก เรื่องไวรัสจะแย่ที่สุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และ หนึ่ง เมษายน และจะค่อยคลี่คลายลง และหายไปในเดือนพฤษภาคม วันนี้และพรุ่งนี้ต้องระวังอย่าออกไปไหน รุนแรงที่สุดเพราะดาวต่างๆมารวมตัวกัน การระบาดของโคโรนาไวรัสจะปิดฉากลงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ตามคำทำนายของเด็กชายชาวอินเดียที่ได้ทำนายระยะเวลาของการเกิดการระบาดไว้ถูกต้องเมื่อ แปด เดือนที่แล้ว Abighya Anand เด็กชายชาวอินเดีย อายุ สิบสี่ ปี ได้กล่าวไว้ว่าชาวโลกจะต้องประสบกับช่วงเวลาที่แสนสาหัส ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า และเขายังกล่าวได้ว่าโคโรนาไวรัสเป็นสงครามของชาวโลก สงครามระหว่างไวรัสกับมนุษยชาติ และเหตุผลที่อันนาเชื่อว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมจะเป็นวันที่เลวร้ายที่สุด เพราะเป็นเรื่องของดวงดาว ดาวอังคารจะโคจรมาพบกับดาวเสาร์ และดาวพฤหัสจะโคจรมาพบกับดวงจันทร์ และดาวราหู ซึ่งดาวราหูเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในทางทิศเหนือของดวงจันทร์ นอกจากนั้นยังทำนายไว้อีกว่ามันจะมีความรุนแรงขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน ซึ่งถือว่าตรงกับช่วงที่มีผู้เสียชีวิตในทวีปอเมริกาและยุโรปมาก โดยสาเหตุของโรคระบาดนี้ถือว่าเป็นกรรมของมนุษย์ โดยมันเกิดมาจากที่มนุษย์เราทำลายโลกและทิ้งขว้างอาหาร และในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ มันจะมีสัญญาณที่ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นมันจะตกหนักกลับมาเหมือนเดิม และในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ทั่วโลกจะไม่มีข่าวดีเลย และนับห้าเดือนจากเดือนมิถุนายน สิ่งต่างๆจะดีขึ้น และกลับมาระบาดหนักอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม และในส่วนของโรคนี้จะสิ้นสุดลงในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคุณปอน ยูทูบเบอร์คนไทย ได้มีการแปลเกี่ยวกับคำทำนายของ Abighya Anand เอาไว้คร่าวๆดังนี้ เห็นเด็กคนนี้จากรายการของคุณมดดำ น้องมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง และมีน้องสาวเรียนโฮมสคูล เป็นเด็กอัจฉริยะ สามารถเรียนจบหลักทางเวดัส เวทต่างๆ ทางฮินดู ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี ทุกวันนี้สอนโหราศาสตร์ในเวดัสให้คนจำนวนมากดู โดยช่องของน้องชื่อว่าช่อง Conscience น้องเขาดังอยู่แล้ว โดยคลิปน้องได้ลงไว้เมื่อเดือนสิงหาคม น้องบอกว่าเดือนพฤศจิกายน โลกจะเผชิญกับความเสียหายหรือโรคระบาดนั่นเอง พอปลายเดือนพฤศจิกายนเริ่มดีขึ้น ธันวาคมชัดเจน ก็คือที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เริ่มเข้าไทยช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ และมียอดทะลุหลักล้านทั่วโลกแล้ว หลายคนบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนพิเศษ เหมือนการกลับมาเกิดใหม่ของนักปราชญ์ของผู้รู้ เป็นผู้เริ่มสร้างองค์ความรู้แบบเวลัสของฮินดู แล้วกลับมาเกิดใหม่ ลงมาช่วยเหลือโลกมนุษย์ สรุปคือโควิดเกิดขึ้นจริง น้องเรียนโหราศาสตร์ น้องมีความเชื่อเรื่องของพระเจ้าฮินดู น้องบอกว่ามันเป็นกรรมร่วมของมนุษยชาติ เกิดจากมนุษย์ทำลายโลก ถ้าคุณอยากรอด คุณต้องเชื่อในพระเจ้า อันนี้ต้องขอย้ำนะคะ เพราะว่าน้องคือชาวฮินดู และเชื่อในเรื่องของพระเจ้า มันเกิดจากการที่มนุษย์เราทำลายโลก และการกินเนื้อสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เชื้อโรคมาจากจีน ซึ่งคนจีนนั้นกินสัตว์หลากหลายประเภทมาก โดยน้องบอกว่าให้เอาตัวเองออกจากโลกโซเชียลมีเดีย อย่ากังวล มีสติ เชื่อในพระเจ้า และน้องยังพูดถึงเรื่องของพลังพระอาทิตย์ ซึ่งหมายถึงการออกไปตากแดดตอนเช้า การรับประทานวิตามินซี ช่วยปรับระดับของร่างกาย immune system ของร่างกายด้วย และน้องยังบอกได้ว่า สมุนไพรที่ควรจะกินก็คือ ขมิ้น กระเทียม ขิง ช่วยได้ และสวดมนต์ถึงพระรามช่วยได้ วันที่ สี่ พฤษภาคม หกสาม ได้พูดถึงรัฐบาลอินเดียมีการล็อกไม่ให้มีคนออกไปไหนรวมถึงเกษตรกรเพราะน้องบอกว่าเกษตรกรนั้นเป็นกระดูกสันหลังของโลกต้องช่วยโอบอุ้มและให้ความสำคัญกับเกษตรกรเหล่านี้ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน หกสาม น้องบอกว่าทางด้านของชายฝั่งตะวันออกของอินเดียจะได้รับผลกระทบซึ่งก็เป็นจริงและน้องยังบอกอีกด้วยว่าไม่ควรจะไปกักตุนหรือกว้านซื้อสินค้าแบบตื่นกลัวเพราะมันจะไม่มีเหลือให้คนอื่นและที่เคยมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมโควิดจะหมดไปนั่นไม่เป็นความจริงน้องไม่ได้บอกแบบนั้นอาจจะเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนน้องบอกว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมตัวเลขเหมือนจะมีสัญญาณดีขึ้นนิดหน่อยเพียงเล็กน้อยแล้วจะตกกลับมาเหมือนเดิม และตั้งแต่นี้ไปจนถึงเดือนมิถุนายนน้องบอกว่าในโลกของเราไม่มีข่าวดีเลยเพราะเป็นกรรมร่วมของมนุษยชาติที่ทำร่วมกันมา และน้องยังบอกอีกด้วยว่ากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสิ่งต่างๆจะเริ่มดีขึ้นโลกจะเริ่มดีขึ้นแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของการขาดแคลนอาหารพอวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมจะมีการกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เราไม่ใช้วิกฤตนี้ในการเตรียมพร้อมในเดือนธันวาคมจะหนักกว่านี้อีกต้องร่วมกันดูแลโลกพร้อมรับมือในอนาคตน้องเน้นย้ำว่าเกษตรกรคือสันหลังของโลกและน้องยังได้เน้นย้ำด้วยว่าสมุนไพรที่ช่วย immune system ได้ดีขึ้นก็จะมีอะโลเวราขมิ้นกระเทียมแต่จะต้องตากแห้งนะเพราะไม่รู้ว่าแป้งในเมล็ดจะปลอดภัยหรือไม่ และน้องยังบอกอีกด้วยว่าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนจะเกิดจันทรุปราคาขึ้นหลายจุดแนะนำว่าคนทั่วไปไม่ควรออกไปดูโดยเฉพาะเด็กคนท้องไม่ควรออกไปดูน้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมจะกลับมารุนแรงมากขึ้นเศรษฐกิจจะล้มหนักน้องบอกว่าเราจะต้องเคารพอาหารถ้าเราเคารพอาหารวันนี้พรุ่งนี้เราจะมีอาหารในจานน้องพูดถึงในทวีปอเมริกาในยุโรปที่อาหารแทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกโยนทิ้งและสุดท้ายน้องบอกว่าโลกจะกลับมาเป็นปกติหลุดจากเคราะห์กรรมคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สอง พันยี่สิบเอ็ด และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ผู้ฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก็ขอให้มหัศจรรย์มีจริง เศรษฐกิจก็จะค่อยๆฟื้นฟูกันไป ขอเพียงอย่าให้มนุษยชาติสูญเสียชีวิตกันไปมากกว่านี้ เพราะว่าหลังจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ มนุษย์ก็คงจะได้รับบทเรียนจากสิ่งที่มนุษยชาติทำลายธรรมชาติทำลายโลก และได้รับการลงโทษจากโลกและธรรมชาติในครั้งนี้แล้ว และขอขอบคุณที่มาจากช่อง YouTube ของน้อง Abighya Anand ชื่อช่องว่า Conscience